ที่แล้วโดนฟ้องให้ชื่อเรื่องแบบนี้แล้วกันนะเราอะแชร์โพสต์หนึ่งซึ่งมันเป็นเหมือนโพสต์ประจานแต่ว่าเราอะดูแล้วนะว่าไอ้โพสต์นั้นอะมันไม่ได้มีหน้าของคนที่โดนประจานเลยแชร์เฉยๆเลยอะไม่ได้มีการคอมเมนต์เป็นการที่ไม่ได้คุณภาพเลยด้วยซ้ำ 3-4 เดือนมีหมายศาลมาที่บ้าน ทุกคน วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์นะคะ ที่แล้วโดนฟ้องได้ไหม ให้ชื่อเรื่องแบบนี้แล้วกันนะ ประมาณว่า คือเราอะแชร์โพสต์หนึ่งซึ่งมันเป็นเหมือน feel โพสต์ประจานแต่ว่าเราอะดูแล้วนะว่าไอ้โพสต์นั้นอะคือมันไม่ได้มีหน้า เรียกว่าอะไรหน้าของคนที่โดนประจานเลยมันมีรูปแล้วก็ เบอร์หน้าทั้งหน้าเลยนะ ไม่มีการแท็กชื่อ Facebook ไม่มีการแท็กไม่มีอะไรเลยสักนิด แล้วก็ เราก็แชร์ไปแชร์แบบแชร์เฉยๆเลยอะไม่ได้มีการคอมเมนต์ไม่ได้แบบ มันควรโดนแล้วหรืออะไรไม่มีการออกคอมเมนต์คือแชร์เพื่อแบบว่า อยากว่าเอ้ยเขาเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นยังอ่านโพสต์ต้นเรื่องไม่จบเลยแต่รู้ว่าเพื่อนอะเป็นช่างแต่งหน้าแล้วเหมือนประมาณแบบว่ามีช่างทำผมอะ คือทำงานไม่ดีอะไรประมาณเนี้ยแล้วแบบว่าโดนเทหรืออะไรสักอย่างบลาบลาจำไม่ได้จำเนื้อหาไม่ได้ด้วยเป็นการที่ไม่ได้คุณภาพเลยด้วยซ้ำผ่านไปประมาณ 3-4 เดือนมีหมายศาลมาที่บ้าน ฟ้องเนื่องจากเป็นจำเลยที่2ในข้อหาแบบ มันคือพรบคอมอ่ะฉันแบบฮะกูยังไม่ทำอะไรเลยไม่เคยประจานใคร ไม่เคยโพสต์อะไรเลยแกเขามาฟ้องจากไหนอะฟ้องเรื่องอะไรอะ ก็แบบ ปรึกษาทนายเลยว่าพี่ทนายคะแบบนี้มันผิดหรอคือหนูอะไม่ได้คอมเมนต์ให้เขาเสียหายเลยนะแค่แชร์เฉยๆแชร์แบบไม่มีอะไรเลยด้วยแชร์แบบว่าหมายถึงว่าไม่มีคอมเมนต์อะไรเลยด้วยแชร์แต่ว่าการแชร์นั้นนะเป็นแบบสาธารณะไง พี่ทนายก็เลยบอกว่าอ๋อผิดถึงเขาไม่ได้ออกชื่อออกนามออกเสียงออกคำใบ้ออกอักษรใดๆแต่ถ้าสมมติว่าโพสต์นั้นน่ะมันมีใต้โพสต์ว่า รู้แล้วว่าเป็นใครหรือประมาณว่ารู้เลยว่าใครนั่นคือ ความผิดคือสำเร็จแล้วใช่ไหมฮะ แล้วถ้าสมมติว่า เขาบอกว่ารู้เลยว่าใครแล้วสรุปเขาไม่รู้อ่ะคือทำไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็จำคำตอบไม่ได้นะก็ประมาณนี้แหละบาบาสรุปขึ้นศาลฉันเสียเงินจ้า 3,000 แล้วคือคดีจบยกฟ้อง แต่ฉันอะรู้สึกว่า ฮะ จริงๆหรอคือทำไปโดยไม่รู้แล้วเดี๋ยวนี้มันมีคนโพสต์ทำนองนี้เยอะมากว่า สมมุตินะคนดังย่านปาจีนติดเงิน3 ล้านอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบ วัยรุ่นวัดโพ คนนี้ชอบแย่งผัวชาวบ้านคือแบบ ไม่ได้บอกโพสต์ว่าใครอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้บอกอักษรย่อด้วย แต่ว่าคือมีคนรู้ว่าใครนั่นคือความผิดสำเร็จแล้วฉันก็เลยแบบเฮ้ยแล้วฉันเห็นบ่อยมากแต่ว่าเวลาจะไปโพสต์เตือนใครก็กลัวว่าแต่ความรู้ฉันไม่ถึงอะที่ออกมาพูดนี่คือยังไม่รู้เลยนะว่าถ้าขึ้นศาลไปจะชนะหรือแพ้หรือใดๆแต่คือเสียเงินไปแล้วจ่ายเงินไปแล้วจ้าเรียบร้อย 3,000 ป่ะวะ 3,000 หรือ 3,500 อะไรบาๆประมาณเนี้ย ก็เลยอยากบอกเพื่อนๆทุกคนว่าคือบางทีอะเราไม่ได้รู้เรื่องอะไรนะแค่เป็นคนชอบ ก็โดนจ้า สันโดนมาแล้วจ้า นี่จนทุกวันนี้นะผัวตั้งแบบ ว่าเป็น อะไรนะเป็นส่วนตัว แอปฟ้าเป็นส่วนตัวเลยเพราะว่า อยาก แชร์อะไรแชร์เลยจ้าเมียจ๋าเพราะว่าผัวตั้งเป็นส่วนตัวไว้แล้ว อะไรที่เธออยากจะระบายให้แบบสาธารณชนรู้เธอค่อยไปเปลี่ยนการตั้งค่านะอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้คือฉันตั้งค่า Facebook เธอแบบว่าเป็นส่วนตัวแล้วเรียบร้อยเธอจะได้ไม่โดนอะไรแบบนี้นะซึ่งเราอ่ะเป็นคนไม่รู้นะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนรอบคอบมากเรื่องอะไรแบบเนี้ย คือตอนที่เขามีพวกแบบว่า รูปโจรอ่ะที่เป็นแบบ Facebook ของโจรของที่เขายิงกันที่อะไรเงี้ยฉันไม่เคยแชร์เลยนะ ไม่เคยแชร์อะไรที่เป็นแบบที่เห็นหน้าที่เป็นอะไรที่น่าอับอายอะไรอย่างเงี้ยเลยแต่ว่า คืออันนั้นอะแชร์ไว้เพื่อจริงไม่ได้รู้จักกับน้องผู้ชายที่ฟ้องอ่ะเป็นการส่วนตัวด้วย โอ้แต่ฉันไงฉันไปแชร์ไงก็คือเลยมาเตือนคนชอบเหมือนกันว่าแก จะตั้งเป็นส่วนตัวนะแก หรืออ่านให้จบในเมนนะไม่ต้องแชร์และแค่รับรู้พอไม่ต้องไปคอมเมนต์ไม่อะไร อย่างเดียวพอ